สวัสดีค่ะพี่น้อง <coughs> พบกับช่อง ก้อยเรืองแสนนะคะ เป็นจั่งใดแน่เนาะพี่น้องสำบายดีบ่ใกล้สิปีใหม่แล้วใกล้จะคริสต์มาสแล้วนะคะ ขึ้นปีใหม่ น้องก้อยก็ขออวยพรให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้อง บางหม่องก็หนาว บางหม่องก็ร้อน เบิ่งพู้นน่ะเพิ่นซื้อชุดให้ลูกชายเพิ่นใหม่ เพิ่นซื้อชุดให้ลูกชายเพิ่น กินนมยามกินนมนอนก็ต้องเบิ่งหน้าเขาเด้อพร้อมเด้ <laughs> คือ แฮ่งจับแฮ่งเดี๋ยวนี้แฮ่งจับนมเองพู้นเด้อพี่น้อง จับกระป๋องนมเอง เก่งเก่ง จับกระป๋องนมเอง พู้นน่ะ
เบิ่งเป็นตาอีโตนหลานข้อย
พู้นน่ะเพิ่นนอน
ไอ้โตน
พู้นน่ะ
ความมันดื้อเบิ่งเอานี่ ลุงไล่เลข นับเงินเลขหากันแล้วไล่เลขหากันแล้ว เบิ่งท่าเพิ่นนอน ไม่ได้ลงอูเด้อเพิ่นนอน เหมือนพระเอกเลยนะเพิ่นเอ็ด เออเคยเกินเอ้ย บักขี้ดื้อน้อยบักขี้ดื้อน้อยเอ้ย
เพิ่นเบิ่งกัน วันนี้เพิ่นก็ขายหวยนำแล้วก็ <coughs> ขายของอยู่ร้านเพิ่น สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแน่
สวัสดีครับสำบายดี
วันนี้ทำอะไรบ้าง
นั่งขายเครื่อง จะจุดกระรับแล้วจะตัวเลย
ดี ไหนเอากล้องไปสาดดูช่างทางด้านข้างสิเก็บงานเป็นยังไงบ้าง
ยัง เบอร์นะสิได้สร้างหลังคามาใส่
ไหนทำถึงไหนแล้ว <coughs> เอาไปเอียงกล้องให้ดูนิดนึงได้ไหม
บ่ครับยัง
พี่น้อง เลยอดเบิ่งนำลาวซ้ำถ่ายคลิปอยู่นี่ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำแหน่
แค่ย่างไปนะพี่บอยมันหลมนะนาง
ลมลมพี่น้องอยู่ทั้งพี่ก็ลม อีหยังล่ะนี่
เลข
พู้นพี่น้อง อิหยัง
ขายหวย
เออ ขายหวย เสียงตอกปอกๆ อยู่
เออ เสียงตอก เอาไปงานเอาตะปูป่ะ จับอะไร
ไม่ก็
มันเจ็บตา มันตาบอดอยู่แล้ว
แปนกล้องด้านข้างอย่างเดียว กำลังจะเก็บงานพี่น้อง เก็บลงรถแล้วก็ตีฝ้ารอบนอกบ้านก็เสร็จ ก็เทพื้นก็เสร็จ กินข้าวเที่ยงหรือยัง
ไปกินปกติเลย มันก็โทรมาเห็นอยู่กินข้าวยังถามอยู่
อ๋อ นี่ถ่ายยูทูบนะ ทำไมพูดจาไม่เพราะ
กินแล้วก็จะมาถาม
เอา อันนี้ถ่ายยูทูบให้พี่น้องเบิ่ง ข้อยก็ถามล่ะ
กินแล้ว
โอ้ย พี่น้องเอ้ย กะโทรกะคุยกันอยู่พี่น้อง กะโทรถามข่าวเพิ่นอยู่ตลอด แต่ว่ามื้อสิลงเมือบ่แน่ก็สิบ่บอก ก็สิลงไปเซอร์ไพรส์เบิ่งว่าเป็นหยัง
แล้วก็กินไม่ค่อนบ่ลงมาบ่
<laughs> ลงไปแบบบ่บอกเลยเนาะ
บ้า
ลงไปกินปิ้งเขียด ตำบักถั่ว ปิ้งปลา
ก็จะพูดว่ามีเด้ปิ้งเขียดปิ้งปลา
หากินปิ้งปลา เผาปลา นี่ยายบอกว่าจะให้คนมาสูบน้ำสระอยู่นะ กินเผาปลา วันนี้พอได้ขายอยู่ไหมวันนี้
ได้ขายอยู่
ลูกค้ามาซื้อเรื่อยๆ อยู่ใช่ไหม
เออ มื้อใดขายมื้อบ่ได้ขายแล้วเนาะ
มันก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ร้านของชำมันก็บึมบั่มบึมบั่ม บางเทื่อนี่ยามมื้อเช้ายุ่ง ยามมื้อเที่ยง ยามมื้อบ่ายเงียบจั่งซี้นะคะ อากาศบ้านเขาก็เย็น อยู่เมืองไทยก็เย็น ยายว่าลมลม น้องไปไหนหมด นอนเหมือนกันเหรอ
เออ เขานอนก็มีแต่ตุน
เคาะปอกๆ อยู่จั่งซี้ก็สิหลับอยู่ติ
หลับแล้วเนาะ
จริงๆ แล้วคนลาวเป็นคนที่ชอบนอนเว็นนะพี่น้อง
คนลาวน่ะมักนอนเว็น
คนลาวนี่เป็นคนนอนเว็น ยามกลางเว็นนอน ยามกลางคืนตาแข็งบ่
กลางคืนก็นอน
พุ้นน่ะ เว้าแล้วก็หาวนอนวอกๆ
หาวตะกี้
ใกล้จะปีใหม่แล้วนะ มีของขวัญอะไรให้เมีย
บ่มีหยัง
อ้าว ไม่มีให้เหรอ
บ่
หัวเจิงหัวเจอก็ไม่มีเหรอ
ไม่ได้
<laughs> หัวเจอเอาไว้ให้พี่เหรอ
ไม่ได้ให้ ไม่ได้
<laughs> โพดแท้ ทางนี้มีแต่มีให้เบิดคุอย่าง ทางพุ้นคือบ่มีให้วะ
บ่
เอาเก็บไว้ให้พี่เหรอ
บ่ได้ให้
เป็นหวัดขี้มูกไหลเลยนี่ ดูสิ ไม่ จะปีใหม่แล้วไม่มีความรักให้กันเลยเหรอ หรือว่ามีให้ทุกวัน ทางนี้มีให้ทุกวันนะ ทาปากแท้แหละพี่น้อง ก็กินข้าวกันลืม รักทุกวันนะคะ
ครับ
รักกันหรือเปล่า
รัก
โอ้โฮ ทำไมเสียงรักไม่ค่อยชัดเลย โอ้โฮ แย่มาก
อย่ามาถามนั่นล่ะ
อ้าว ก็ต้องถามตั่ว อยู่ไกลกันเนาะ
ขี้คร้านเว้า
ไกลก็ถาม ใกล้ก็ถาม เออ ก็ต้องเติมความหวาน เติมกำลังใจให้กันทุกวัน อยู่ไกลกัน
เอฟซีด่าบ่บ่บ่กล้าถ่าย
อ่ะ เขาก็ต้องด่าสิ เพราะว่าคุณพูดไม่ชัดเจน เออ พูดให้มันชัดเจน ให้มันฉะฉาน
เขาบ่ได้มาเลี้ยงมาป้อนข้าวข้อยกิน
เขาไม่ได้มาเลี้ยงมาป้อนข้าว แต่เขาดู เขาก็ตัดสินใจไง ว่า เออ พูดจาไม่ฉะฉาน สมแล้วเขาด่าเขาว่า
คนไม่ได้เอาอคติของเขามาปรับใส่ตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง
ต้องยอมรับความติชมของเขาว่าเขาติเรา เราพูดจาไม่ชัด
เขาบ่ได้อยู่ในโลกในนั้น
ใช่ เราไม่ได้อยู่ในโลก แต่เขาเป็นคนตัดสินไง เราก็ต้องยอมรับ ดีก็ต้องยอมรับ ชั่วก็ต้องยอมรับ คำติชมมาเราก็ต้องยอมรับเด้ล่ะ
อยู่ไผอยู่มัน
เออ ก็อยู่ไผอยู่มันอยู่ มันก็ห้ามนิ้วเขาบ่ได้เนาะ ผู้นิ้วเพิ่น
ว่าก็ถ่ายก็ถ่ายชีวิตของเขา
เออ
พูด สิมาเสิร์ฟอีหยัง
พูดนะ อย่าพูดจาอย่างนั้น พูดจาให้มันน่ารักหน่อย
โอ้ เสือมันเห่าหอนนั่นแหละ
พูดจาให้มันน่ารักหน่อยคุณแฟน เออ สมกับพี่ก้อยฮักพี่ก้อยแพงแน่แหม เว้าให้ฮู้จักความ
โอ้ย อย่ามาเว้านะ
น้อยใจไงพี่น้อง เมื่อวานถืกด่า <laughs> เมียน้อยใจเรื่องเมื่อวานนี้ ใส่เพิ่น <laughs> มื้อนี้เพิ่นได้เก็บ มื้อนี้เพิ่นเก็บกด เอา จะไปตลาดนัดละ 2 โมงครึ่งละ ตลาดนัดรู้เรื่องละ มาถ่ายให้เอฟซี
ไปถ่ายให้เอฟซีเขาเบิ่ง ไปถ่ายเอาอิหยังก่อน
เอาก็ถ่าย
ถ่ายลงไปเขาก็ด่าคือเก่าแล้วนะ เขาบ่ได้มา
เอา
เขาก็ไม่ได้เอาสิให้เขามามักมาสอบ
เอาสิไปห้ามอีหยังอะ ผู้เพิ่นสิด่าเพิ่นก็ด่าล่ะ ผู้เพิ่นฮักแพง เพิ่นเข้าใจ เพิ่นก็ฮักแพง มันห้ามบ่ได้เด้ ห้ามปากคนเฮา เฮาบ่สามารถที่เอาใจคนทั้งโลกได้นี่ เราต้องยึดมั่นในความดีของเรา ถ้าเราดีจริง แม้เขาด่าก็ช่าง เราต้องยึดมั่นในคุณงามความดี
แต่ว่าข้อยอยู่ใช้ชีวิตของข้อย
ก็รู้แล้ว
ไม่ได้เฮ็ดให้เพื่อเดือดร้อน มีแต่เขาละมาเว้ามาแซะมาซะ
น้อยใจนำพี่น้อง
ข้อยมีว่าตอบไปยังมาคอมเมนต์ว่านั่นว่านี่
น่ะ เห็นบ่พี่น้อง
สิเบิ่งก็เบิ่งไปโต ชีวิตไผชีวิตมัน
ห้ามคอมเมนต์เพิ่นเด้อพี่น้อง ต้องอวยเพิ่นอย่างเดียวเด้อ
ข้อยไม่ได้ห้ามไปเบิ่ง ข้อยก็ฮู้อยู่แล้วว่าเขาเว้าข้อยตลอด
<laughs> ดูน่ะ
แล้วข้อยสิมาวนอีหยัง ไม่ได้ป้อนข้าวข้อยกิน
ไม่ได้ป้อนข้าว แต่เพิ่นกำลังให้กำลังใจ คำด่าก็คือคำติเตือน
กำลังใจก็อยู่ในกับตัวเองนี่แหละ
เออ เพิ่นก็ฮัก
บ่เฮ็ดบ่สร้างก็
พี่น้อง พี่น้องก็ฮักก็แพงเบิดสู่ผู้สู่คนล่ะ เพิ่นจั่งมาฮ้ายมาด่า เพิ่นบ่ฮักบ่แพง เพิ่นบ่เสียสละเวลาอันมีค่าเพิ่นมาด่าเฮาดอก เพิ่นด่าแล้วจั่งอยู่ดีมีแฮง เพิ่นอวยพรหลายมันจึงมีอันเป็นไป เพิ่นด่าแล้วเพิ่นจั่งอยู่ดีมีแฮง ได้ยินบ่ น้อยใจพี่น้อง พี่น้องว่าเพิ่น <laughs> เอาเป็นคนสาธารณะ พ้อกันในโลกโซเชียลก็ต้องถ่ายในโลกโซเชียลให้พี่ให้น้องเบิ่งแหล้วเนาะ ดีเพิ่นก็ด่า บ่ดีเพิ่นก็ด่า เพิ่นก็ด่าทุกช่องนั่นล่ะ เฮาก็ต้องยอมรับล่ะ
วางได้ไหม ไปแล้วก็วาง
เมื่อยแล้วก็วางพี่น้อง ไปก็ได้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง เอาคุณแฟนอยู่ดีมีแฮงครับ หวัดดีพี่น้องนำแน่
สวัสดีครับ
ขอบคุณเพิ่นนำแน่ อ่ะ ส่งจูบเมียเบิ่งดู
สิว่าแล้วก็วาง
ส่งจูบเมียหน่อย
อย่ามาอ้อแอ
<laughs> อย่ามาอ้อแอ อย่ามากวน จุ๊บ
ชีวิตจริง เอาไว้สิมาสะดอสะแดง
<laughs> ชีวิตจริงพุ้นนะพี่น้อง โอ้ ข้อยก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพุ้นล่ะ เออ บ่เว้าก็บ่ได้หัว บ่เว้าก็บ่ได้หัวพี่น้องเอ้ย ถ่ายให้เบิ่ง ยุ่งเครียดอยู่เด้ เพราะว่าการที่เลี้ยงเด็กนี่นะ มันมีความเครียด มันมีความเหนื่อย เพราะว่าเด็กมัน 5-6 เดือน มันจู๋จี้ มันจุกจิกเด้ เพราะว่ามันนอนไม่เป็นเวลา ดึกกินไม่เป็นเวลา มันเหนื่อยนะ เลี้ยงเด็ก เพราะว่าเคยเห็นแม่เลี้ยงหลาน หรือว่าการเลี้ยงเด็กน้อยมันเมื่อยเด้ ผู้บางคนจั่งว่าคันมันบ่มีความมั่นคง บ่มีเงินมีทอง คือชีวิตยังไม่พร้อมแล้วมีลูก ส่วนมากแตกแยกกันนะ แตกหักแตกแยก อีหลี เพิ่นส่ำนี้เพิ่นสามารถเลี้ยงหลานส่ำนี้ถือว่าโอเค น้องก้อยเห็นน้องก้อยยังหงุดหงิดเลยนะ บางเทื่อแบบว่า คือเราไม่เคยมีลูกอะพี่น้อง อยู่ดีๆ เราได้มาเลี้ยง ซึ่งแล้วเฮาคนทำมาหากิน ทำงานเสร็จจบ พรุ่งนี้เริ่มใหม่ แต่เด็กมันต้องอยู่กับเราตลอด แล้วเขายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แล้วก็บ่ว่าสิเป็นขี้ บ่ว่าสิเป็นเยี่ยว เป็นแพมเพิร์ส กินนม กินน้ำ ต้องเป็นระบบอยู่จุกจิกมาก เนี่ยแหละ ถึงพี่ก้อยอย่ามาพูดมาก อย่ามาจู้จี้กับผม ลองมาเลี้ยงดูแล้วจะเป็นยังไง เพิ่นว่า ก็เลยว่า เออ มาคิดเบิ่งแล้ว ทำงาน เฮาเมื่อย เฮากลับมาพักผ่อน มื้ออื่นตื่นขึ้นมาสู้ใหม่ แต่ว่าเลี้ยงเด็กน้อยมันต้องอยู่ตลอด บางเทื่อแต่เว็นเที่ยงยังบ่ได้กินข้าว ยังบ่ได้อาบน้ำอยู่ เพราะว่าคันมื้อใดมันจุกจิกมันงี่เง่านั่นเนาะ ก็เข้าใจเพิ่นอยู่พี่น้อง การที่เฮามีลูกบ่แม่นเรื่องง่ายเด้อพี่น้อง บางเทื่อนี่น้องก้อยยังคือเมื่อวานนี่น้องก้อยก็หงุดหงิดใส่เด้ อะไร เอาแต่ลูก บ่มีเวลากินข้าวกินน้ำ บ่มีเวลาไปหาซื้อแนวแซ่บๆ บ่มีเวลาเป็นส่วนตัว บ่มีเวลาให้กันเลยบ่ บางเทื่อน้องก้อยก็จ่มก็ด่าไปตามเรื่อง แต่มันมาคิดถึงหัวอกเขา ผู้เขาอยู่ในจุดนั้นก็เลยว่า เออ มันก็สิยุ่งยากอีหลีละเว้ย เพราะว่าการเอาลูกมันบ่แม่นเรื่องเล่นๆ เด้พี่น้อง สิปล่อยเขากดคือรีโมทมันก็บ่ได้ เด็กน้อยมันจู้จี้จุกจิก อ่ะ สุดท้ายนี้มาสวัสดีพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง ขอบุญขอบคุณพี่น้อง และสวัสดีปีใหม่ Merry Christmas and Happy New Year นะคะ สวัสดีค่ะ